สวัสดีครับผม Mr.ZAZAKA ปัญหาของลูกปืนล้อหน้าที่ผมขับรถลุยน้ำ
น้ำวนอยู่เนี่ย เปิดกระจกไหม น่ะ
น้ำออกจากท่อ แสดงว่าน้ำในคลองหนุน
ฝนไม่ตกครับ แต่น้ำท่อมันไหลขึ้นมาครับ นี่ไง เต็มเลยเนี่ย มันไหลออกมาเนี่ย มันจะเหลือไหมล่ะ
เหตุเกิดจาก เมื่อน้ำท่วมกรุงเทพ ทำให้ผมต้องขับรถลุยน้ำ ลูกปืนล้อมีเสียงดังหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน ความเสียหายของลูกปืนล้อแบบนี้จะทำให้เกิดเสียงดังในขณะวิ่ง ส่วนสภาพข้างขวานี้ ยังไม่เสียหาย ข้างซ้ายชำรุดอย่างมากเนื่องจากน้ำเข้าไปแล้วเกิดสนิม การดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้นนั้นเป็นสิ่งที่ท่านควรรู้ การใช้งานรถยนต์อย่างถูกต้องเมื่อท่านมีความจำเป็นต้องขับรถลุยน้ำ ท่านควรจะต้อง คำนึงถึงระดับความสูงของน้ำที่ท่านจะต้องขับรถผ่านไป และการดูแลรักษารถยนต์หลังจากการลุยน้ำมา เพื่อให้รถยนต์ของท่านนั้น ไม่เกิดปัญหาใดๆหลังจากมีความจำเป็นจะต้องลุยน้ำกลับบ้าน โชคดีนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากน้ำท่วมนะครับ